สวัสดีจ้า วันนี้ส้มจะมาแนะนำเกี่ยวกับโบท็อกของที่นาราคลินิกนะคะ เป็นเรื่องปกติค่ะ พอเราอายุมากขึ้น ก็จะมีปัญหาของคอลลาเจนใต้ผิวตามมา เช่นผิวที่หย่อนคล้อย หรือผิวที่แห้งขาดน้ำ จนทำให้เกิดริ้วรอยได้ง่ายนะคะ ปัจจัยหลักๆของการเกิดริ้วรอยเลย นั่นก็คือตัวแสงแดด หรือผิวที่ไม่ได้รับการบำรุงที่เพียงพอนะคะ พอเราอยู่กับกลุ่มเพื่อนวัยเดียวกัน แล้วเรารู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมผิวหน้าเราดูแก่กว่าวัย ซึ่งตัวริ้วรอยเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นตัวที่บ่งบอกว่าเรานั้นอายุมากขึ้นนะคะ โบท็อกตัวนี้จะเป็นสารคลายกล้ามเนื้อ ซึ่งในด้านความงามเขาก็นำมาใช้ฉีดลดริ้วรอย หรือฉีดปรับรูปหน้าได้ ริ้วรอยตรงไหนได้บ้างนะคะ ริ้วรอยหางตาใต้ตา หัวคิ้ว ริ้วรอยย่นของหน้าผากนะคะ พอเราฉีดเข้าไปแล้วโบท็อกออกฤทธิ์เต็มที่ ริ้วรอยเราก็จะตื้นขึ้นจนแทบมองไม่เห็น แต่ถ้าเราปล่อยไว้นานนะคะ ก็จะเป็นริ้วรอยถาวรได้ ซึ่งโบท็อกจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่เริ่มมีริ้วรอยแนะนำว่าให้เริ่มฉีดดูแลตั้งแต่เนิ่นๆดีกว่าที่จะปล่อยให้เป็นริ้วรอยถาวร โบท็อกที่นาราคลินิกนะคะ ก็จะมี 2 ยี่ห้อด้วยกันค่ะ เกาหลีพรีเมียม อเมริกาพรีเมียม ของเกาหลีนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 6,900 บาท ตัวนี้จะค่อยๆออกฤทธิ์นะคะ แล้วก็มีความตึงเป็นธรรมชาติ ของอเมริการาคาโปรโมชั่นนะคะ จะอยู่ที่ 25,000 บาท ออกฤทธิ์เร็วและอยู่ได้นาน แน่นอนค่ะว่าราคาที่แตกต่างกันผลลัพธ์ที่ได้ก็แตกต่างกันออกไป ของประเทศอเมริกาค่ะ เขาเป็นแบรนด์แรกเลยที่ผ่านการรองรับของ FDA นะคะ มั่นใจว่าสินค้าของเขามีประสิทธิภาพที่สูง และสำหรับลูกค้านาราคลินิกที่ต้องการเข้ามารับบริการสามารถปรึกษาได้ก่อนไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ รบกวนแจ้งเกี่ยวกับโรคประจำตัวให้แพทย์ทราบก่อนด้วยนะคะ วันนี้น้องส้มก็มาทำคลิปกระชับสั้นๆเกี่ยวกับโบท็อกให้ได้ทราบกันแล้วนะคะ ถ้าต้องการปรึกษาเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ